เคยไหมคะ พาผู้สูงอายุไปวัดความดันโลหิตที่โรงพยาบาล ความดันมักจะสูงมาก แต่พออยู่ที่บ้านความดันก็ปกติดี แล้วเราควรจะเชื่อตัวเลขที่ไหนดีคะคำตอบก็คือเชื่อถือได้ทั้งหมดค่ะ ถ้าก่อนวัดความดันไม่มีกิจกรรมเดินวิ่งหรือลุกนั่งมาก่อนก็สามารถวัดได้ทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าเดินหรือวิ่งมานะคะ ควรนั่งพักให้หายเหนื่อยสัก 10-20 นาทีก่อนวัดความดันค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ การไปวัดความดันที่โรงพยาบาล มีคนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันไม่สามารถรอได้นะคะ ค่าที่ได้ก็จะไปในทางค่อนข้างสูง ซึ่งก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงนั่นเองค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องบ้านผู้สูงอายุขอนแก่นสุขสันต์ของเราไว้ด้วยนะคะ